เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยครับ ขอทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ น้อมจิตน้อมใจมาที่ตัวแทนนะครับ ซึ่งเป็นผู้จุดเทียนธูปแก่พวกเรา ให้เราน้อมจิตน้อมใจมาเหมือนตัวเราได้เป็นคนจุดเทียนจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยด้วยตัวเอง สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เพื่อที่จะให้เร็วขึ้นนะครับ ท่านที่มีจตุปัจจัยที่เอาต้นผ้าป่ามานะครับ ให้ทุกท่านนับยอดของตนเองได้เลยครับ